สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube ไอ้บอยมันก็ตอบโต้ทุกเม็ดนะครับไม่ว่าชาวเน็ตบ้านเราจะทำอะไร จะพูดถึงบ้านมันยังไง มันตอบโต้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับเกี่ยวกับบ้านมันเอาหมดนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ ไปดูกันเอาเองนะครับว่าเขาพูดเรื่องอะไรแล้วไอ้บอยมันตอบโต้เขาว่ายังไง แล้วก็เรื่องพระด้วยนะครับพระบ้านมันเนี่ยเห็นว่า มาแต่งชุดทหารนะครับแล้วก็ มาร่วมกับชาวบ้านนะครับ มาเดินขบวนชุมนุมที่อะไรนะบ้านหนองยาแก้วนั่นนะพระบ้านมันนะ ชาวเน็ตของไทยก็จับได้อยู่นะครับว่าเป็นทหารของเขมรนะไอ้บอยมันก็มาโต้แย้งเรื่องนี้นะครับไปดูเลยครับ
ยกหูหาอันวาช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาระหว่างไทยและกัมพูชา จะยกทำอะไรล่ะก็แค่หันหลังไปบอกประชาชนมึงอะ แค่นี้เรื่องแค่นี้ช่วยตัวเองไม่ได้หรอฮะ มาแนดมึงนี่มันเป็นประเทศของการละครจริงๆพระที่มาก็คือใครทหารใส่สบงทรงพลัง ถามจริงประชาชนในนั้นอะเล่นกี่บทบาทอะ
อ๋อง่ายครับก็แค่หันหลังแล้วก็บอกประชาชนตัวเองให้ออกจากบ้านตัวเองนะแล้วก็ให้มึงอ่ะแบบหยุดสบายๆอย่างนั้นใช่ไหม ฮะ มึงอ่ะเดี๋ยวนรกจะกินกระบาลนะมึงฮะ พระที่มาเนี่ยเป็นพระจริงนะวัดก็อยู่ใกล้ๆนั้นนะ อยู่ละแวกนั่นแหละนะอะไรที่เขาหวง มึงรู้อะไรไหม ถ้าหมู่บ้านเนี่ยมึงยึดได้เนี่ยมึงก็ต้องเอาวัดด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องปกป้องนะ พื้นที่ของเขา หมู่บ้านของเขา บ้านเรือนของเขา นะ มันง่ายไปไหมที่แบบหันหลังแล้วบอกประชาชนตัวเองนี่แบบ เก็บข้าวของแล้วก็ออกจากบ้านตัวเองอ่ะที่แบบอยู่กันมาชั่วอายุคนอ่ะ มึงมีสมองคิดบ้างไหมฮะ มึงนี่
ยกหูหาอันวาช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาระหว่างไทยและกัมพูชา จะยกทำอะไรล่ะก็แค่หันหลังไปบอกประชาชนมึงอะ แค่นี้เรื่องแค่นี้ช่วยตัวเองไม่ได้หรอฮะ มาแนดมึงนี่มันเป็นประเทศของการละครจริงๆพระที่มาก็คือใครทหารใส่สบงทรงพลัง ถามจริงประชาชนในนั้นอะเล่นกี่บทบาทอะ
อ๋อง่ายครับก็แค่หันหลังแล้วก็บอกประชาชนตัวเองให้ออกจากบ้านตัวเองนะแล้วก็ให้มึงอ่ะแบบหยุดสบายๆอย่างนั้นใช่ไหม ฮะ มึงอ่ะเดี๋ยวนรกจะกินกระบาลนะมึงฮะ พระที่มาเนี่ยเป็นพระจริงนะวัดก็อยู่ใกล้ๆนั้นนะ อยู่ละแวกนั่นแหละนะอะไรที่เขาหวง มึงรู้อะไรไหม ถ้าหมู่บ้านเนี่ยมึงยึดได้เนี่ยมึงก็ต้องเอาวัดด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องปกป้องนะ พื้นที่ของเขา หมู่บ้านของเขา บ้านเรือนของเขา นะ มันง่ายไปไหมที่แบบหันหลังและบอกประชาชนตัวเองนี่แบบ เก็บข้าวของแล้วก็ออกจากบ้านตัวเองอ่ะที่แบบอยู่กันมาชั่วอายุคนอ่ะ มึงมีสมองคิดบ้างไหมฮะ มึงนี่